โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่เกมTorchlight Infinite นะครับ เกมนี้เนี่ยมาจากค่าย Torchlight นั่นเองนะครับเนาะมีทั้งในส่วนของ PC แล้วก็ Store นะตรงนี้เนี่ยได้เปิดให้บริการในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเปิดได้ประมาณ 2-3 วันแล้วนะครับ ถ้าถามว่าทำไมมาทำคลิปให้ช้านะครับ เพราะว่าได้ลองเล่นดูนะครับว่าตัว mechanic เกมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ตัวเกมเนี่ยมี skill ให้เลือกเล่นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะเป็นจุดเด่นของเกม Torchlight เลยก็ว่าได้นะครับบอกเลยว่ามีเยอะมากนะครับ น่าจะแบบ เฉียดร้อยอะไรเนี้ยในอนาคตอาจจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นหลักร้อยอะไรก็ว่าไปนะครับไม่ได้นับด้วยนะไอ้นี้กะกะเอานะครับ บอกเลยว่าเลือก skill กันหูตาแตกแน่นอนนะครับ แล้วก็มีพวก buff เสริมนะครับนู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัว Torchlight เองนะครับ มาก็โอเคนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราเข้ามาดูบรรยากาศการเล่นในส่วนของการเล่นจริง ๆ กันบ้างนะครับในเกม Torchlight นะครับในเกม Torchlight เนี่ยนะครับ ส่วนมากเนี่ยจะเล่นเป็นการอิงในส่วนของ quest เป็นหลักนะครับก็คือเราจะเดินตาม quest ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ จนกว่าจะถึงจุดๆหนึ่งนะครับ มันก็จะบอกว่าอ๋อเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับต้องไป ลงอะไรหรือว่าทำอะไรนะครับ อันนี้ไปหัวใจสิงห์นะครับ เป็นเส้นหลักเนาะ quest เนี่ยก็จะมีทั้ง2 quest นะครับก็คือเส้นหลักแล้วก็เส้นรองนะครับสามารถกดดูได้ทางด้านซ้ายนะครับ ตรงกลางๆจอใกล้ๆแผนที่นะครับ สามารถกดดูได้นะครับ เนาะแล้วก็จะบอกอยู่ว่าให้เราไปทำอะไรนะครับนี่อันนี้เราก็สามารถ warp ได้นะครับผม เนี่ย ตรงไหนที่มี quest คาไว้นะครับเขาจะขึ้นเป็น เครื่องหมายตกใจนะผมเนี่ยนะฮะเราก็สามารถ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปด่านนั้นๆ เพื่อสามารถทำ quest ต่างๆ ได้นะครับในส่วนการทำ quest นะ มาเดี๋ยวพาไปลุยกันสักด่านนะครับ เวลา ต่อสู้กันของเกม Torchlight เนี่ยเขาสู้กันยังไงนะครับผม จะเห็นว่านะครับคลิปก่อนๆเนี่ยจะเล่นในส่วนของ Berserker ใช่ไหมทำไมรอบนี้เนี่ยมาเล่นในส่วนของเกมมานะครับเพราะว่า ตัวพี่เองเนี่ย <laughs> พี่เป็นคนที่เล่นทั้งในส่วนของ หลายเกมเลยนะเป็นPoE นะครับนะ แล้วก็เกมอีกเกมหนึ่งที่มันเปิดใหม่มันชื่ออะไรนะครับ อะไรวะนะครับที่มันเปิดพร้อมกับ Torchlight นั่นแหละนะครับเกมเหมือนกันนี่แหละนะหลายๆคนน่าจะรู้แหละนะครับ ก็น่าจะเล่นกันอยู่นะครับ ก็เล่นหมดทั้ง3เกมนะครับ ไม่ต้องถามนะว่าพี่ครับเกมไหนดีกว่าเกมไหนอะไรสนุกกว่านะครับคือเล่นทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเห็นลูกตาด้านตรงกลางหน้าจอนะครับด้าน ตรงกลางเลยนะครับ ด้านล่างนะก็จะเห็นว่านะครับเวลาที่เราต่อสู้เนี่ยมันจะเป็นสีม่วงกระพริบกระพริบนะครับ เราสามารถกดนะครับ เพื่อที่จะเรียกนะครับ monster เนี่ยออกมานะครับไอ้พวก monster พวกนี้เนี่ยมันเหมือนจะเป็น monster ประจำ season มั้งนะครับเวลาที่เราฆ่าเนี่ยนะครับมันจะได้ของดีนะครับแบบประมาณของม่วงครับมีโอกาส drop ของทองบ้างนะครับอะไรเงี้ยนะก็เป็น เกมนี้มันอาศัยการฟาร์มแล้วเพื่อที่จะ drop ของอยู่แล้วเนาะนะครับ เนาะ แล้วนะครับ ตัวนี้มาดูที่ skill นะครับด้านขวานะจะเห็นว่านะครับตรงบน skill พี่เนี่ยมันจะมีเลข2นะครับนะเลข2ตรงนี้เนี่ยนะครับมันคืออะไรนะครับมันจะเป็นการที่เราเนี่ยวาง skill นี่นะครับแบบนี้นะมันจะบอกว่าเราสามารถวาง skill ได้กี่อันนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวพี่เนี่ยค่อนข้างวางได้รัวๆนะเพราะว่า cast time ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ขออนุญาตเก็บแค่ของสีม่วงแล้วนะครับสีม่วงกับ สีทองแล้วก็สีส้มแล้วนะครับของพวกสีฟ้าของขาวอะไรพวกนี้เนี่ย จะไม่เก็บแล้วนะครับผมประมาณนี้สไตล์การเล่นนะครับผม แล้วก็เวลาเล่นนะครับเราพยายามเดินนะครับเลี่ยงไปนะในทางที่เขาไม่ได้บอกเราด้วยนะมันก็จะมีโอกาสนะครับได้ในส่วนของแบบแปลกๆกันนะที่เขาไม่ได้บอกเราในแผนที่นะครับพวกนี้เนี่ย นะอันนี้มาเล่น skill นี้เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเกมมาเนี่ยนะครับมันส่วนมากเขาจะเล่น Frost Fire นะครับอะไรเงี้ยนะครับ fireball อะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะในช่วงแรกๆนะพี่ว่าไฟใจกรรมก็ไม่ได้แย่นะมันค่อนข้างจะเคลียร์ไวด้วยนะเนี่ย damage 20,000 กว่านะแต่ดูนะเดี๋ยวจะเคลียร์ให้ดูนะ มันไม่ได้มี damage แค่ครั้งเดียวเห็นไหมพอเรากดไปครั้งหนึ่งนะมันก็จะปะทุปะทุปะทุขึ้นปะทุขึ้นมาเนี่ยอันนี้กดครั้งที่2นะก็ตายแล้วตายจะตายตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกนะครับสำหรับใครที่เล่นนะครับเนาะเกมมานะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะมี quest ที่จะต้องสู้กับไอ้นี่ใช่ไหม mini boss นะครับไอ้พวกเนี้ยเป็น unit monster นะครับตัวสีส้มๆทองๆเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็จะให้ของเราค่อนข้างดีนะครับพยายามฆ่าได้ก็ฆ่านะ นี่แล้วก็ตรงนี้เต็มแล้วนะครับ คือชอบเรียกออกมาฆ่าเพราะว่ามัน drop ของค่อนข้างดีนะครับก็เลยแบบดีกว่าไปเดินไล่ของแล้วก็ไอ้ลูกกระตาตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราเรียกออกมานะครับจะมีโอกาสสุ่มนะครับ ซีโนตนะครับ ผู้ไร้แสงนะครับซีโนตเนี่ยทำอะไรได้ใช่ไหมซีโนตเนี่ยจะทำการกัดกร่อนฟรีมันเหมือนกับการอัปเกรดอุปกรณ์ของเรานั่นเองนะมาดูเดี๋ยวจะอัปเกรดให้ดูนะครับ ไม่อยากอัพของม่วงเลย อัพโลได้ไหม อัพโลไปนะเอ้ยไม่อยากเอาอัพของส้มเลยนะเวลาที่เรากัดกร่อนเนี่ยนะมันก็จะบอกนะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มความสามารถอะไรเนี่ยอย่าง mutant นะครับมนุษย์กลายพันธุ์อะไรเงี้ยนะครับหรือว่าจะเป็นความโกลาหลเนี่ยเขาก็จะบอกนะว่ามันจะสุ่ม status นะส่วนท้ายทั้งหมดอะไรเงี้ยนะแต่ก็มีโอกาสออกด้วยนะครับ แล้วเวลาที่ NPC ตัวนี้ออกมาเนี่ยนะครับมันจะไม่เสีย เขาเรียกว่าอะไรนะอุปกรณ์ในการกัดกร่อนนะผมเดี๋ยวกัดกร่อนให้ดูมันกัดกร่อนครั้งนี้ไม่ต้องเสีย item นะครับผม ลองกดยืนยันไปนะครับ ส่วนมากก็จะได้ mutant นั่นแหละนะฮะไม่ค่อยได้อะไรหรอกนะครับต้านทาน สูงสุดนะครับเป็นต้านทานเพลิงนะ แล้วก็กดยืนยันรับไปนะประมาณนี้นะครับของพวกนี้มันไม่ได้สลักสำคัญอะไรมากเราเปลี่ยนกันอยู่แล้วนะในอนาคตนะครับ นี่การต่อสู้ก็ลักษณะนี้นะครับอันนี้อยากจะให้ดูเวลาที่สู้กับพวก mini boss ด้วยนะ ปึ๊บปึ๊บ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเราข้ามไปนะผม พยายามเคลียร์นะเพราะว่า มันจะ drop ของนะพยายามอย่าขี้เกียจฟาร์มนะเล่น Torchlight คงไม่มีใครขี้เกียจฟาร์มใช่ไหม มาตัวนี้ก็เป็น cutscene เวลาสู้กับบอสหรือพวก mini boss นะครับนะประมาณนี้นะเดี๋ยวเรากดข้าม cutscene แล้วก็มาดูฮะ คือตัวบอสเนี่ยนะเราต้องพยายามหลบด้วยนะเพราะว่าตัว skill ค่อนข้างแรงนะ แล้วดู skill ดิ Flame Jack ใครบอกมันกากดูเดือดแล้วอู้ไฟมันร้อนไฟมันแรงไงเบื่อฟอสไฟนะกับ fireball มาก จริงๆรุมรุมเฮ้อเฮ้อ เกือบลงไม่ทันเห็นไหมโอ้โหโคตรแรงนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศการสู้นะครับเราต้องพยายามหลบ skill บอสด้วยนะ ตุ้ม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 ฮะอันนี้ง่ายเลย นี่ฮะ อันนี้เป็น cutscene นะที่เราเจอนะพอสู้จบก็แจก skill อะไรเนี่ยนะครับ เราก็สามารถดูแล้วก็เลือกเอาได้เลยนะครับว่าเราจะเอา skill อะไรเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมาเล่นไม่ได้สายเดียวกันเนาะนะพอไปแนะนำเรื่อง skill เนี่ยมันจะยุ่งยากเข้าไปใหญ่นะครับ ก็ประมาณนี้ในการ สู้กับ mini boss นะ มาทีนี้เรามาพูดถึงการกลับมาที่เมืองนะครับกลับมาที่บ้านกลับมาที่เมืองนะครับมีวิธีการไหนบ้างนะครับก็จะมี2วิธีนะครับนั่นคือ teleport นะครับ teleport เนี่ยไอ้เป็นอย่างเงี้ยนะครับสามเหลี่ยมเรืองแสงวิ่งวิ่งอย่างเงี้ยนะก็จะมีนะครับในแผนที่เลยเวลาที่เราเข้าไปในแผนที่ต่างๆเนี่ยก็จะเจอเลยนะตั้งแต่ประตู warp เลยนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับนั่นคือกดไปที่เมนูด้านบนขวานะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับก็จะเจอในส่วนของ ไหนว่า แผนที่ มันต้องออกไปข้างนอกปะวะถึงจะเจอนะ นะครับมันจะมีเห็นไหมกดขึ้นมามันจะมีคำว่ากลับเมืองนะครับเราสามารถกดกลับเมืองนะครับมันก็จะเปิด warp นี้ขึ้นมา ชิง นะครับประมาณนี้ซึ่งการกลับเมืองเนี่ยนะหรือว่าเราจะมาที่ warp ตรงนี้อย่างที่บอกนะครับกลับเข้าไป ปึ๊บ มันไม่เสียค่าอะไรนะมันไม่เสีย item ไม่เสียอะไรเลยนะกลับเมืองสามารถเปิด warp ได้ฟรีนะครับแล้วมาดูนะครับในการเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวละครเรานะครับสามารถกดบวกที่จุดด้านบนได้นะครับผมมันก็จะมีการบอกนะว่าตรงนี้เนี่ยนะครับมี skill อะไรที่เราสามารถอัพได้นะครับมี skill อะไรที่ สมควรจะอัพหรือว่ามีจุดพรสวรรค์อะไรนะครับที่เราอัพได้นะครับแต่ นะครับแต่ตรงนี้นะเรากดบวกบวกไปเลยเนี่ยนะครับบางที mana เรารีไม่พอนะเพราะว่า item หรือว่า buff skill เนี่ยนะครับมันจะกิน mana เรานะผมอย่างที่เห็นนะถ้ามองที่หลอดใต้เลือดพี่สีฟ้าเนี่ยจะมี สีทึบๆนะครับบดบังไว้นะครับก็คือเรากดใช้ buff ไปนะครับมันก็เลยไม่สามารถใช้หลอด mana ได้เพราะมันกิน mana ตรงส่วนนี้ไปแทนนะครับมาเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง นะครับคร่าวๆอันนี้เป็น skill นะครับผมไอ้ตัว skill เนี่ยนะครับในเกมเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับเยอะมากนะครับก็สามารถมาบิวมาเลือกได้นะว่าใครอยากเล่น skill อะไรนะครับเรื่อง skill จะไม่แนะนำกันเยอะนะครับยกเว้นจะมา preview เป็นสายๆไปอะไรเงี้ยนะครับเนาะ ประมาณนั้นนะครับ skill วันนี้เนี่ยครับบ่อน้ำผู้ชีวิตเนี่ยนะครับก็เป็นการ รีเลือดนะครับเราก็สามารถอัพได้ด้วยการกดเข้ามานะครับถ้าเราไม่มั่นใจว่า skill ไหนนะครับเราจำชื่อไม่ได้เนี่ย ถ้าเป็นพวก skill buff เนี่ยซึมซับ เนี่ยมันก็จะบอกว่าผนึกเวทมนต์เนี่ยก็คือมันจะปิดหลอดนะครับปิดหลอดไอ้ mana เราข้างล่างนะอันนี้เดี๋ยวกดหยุดใช้ให้ดูก็ได้นะ มันกดหยุดใช้ไงวะ ถ้าเปลี่ยนนะครับก็กดถอดนะ ตะกี้ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมเห็นปะ หลอดฟ้ามันก็จะเด้งขึ้นมาเพิ่มเติมนะแต่ถ้าเราใส่เข้าไปฮะมันก็จะปิดนะครับ เพราะว่ามันเป็น buff ติดตัวนะครับอันนี้ซึมซับไฟนะผมติดตั้งปั๊บเข้าไปนะฮะมาดูทีนี้ เอาลืมเปิดใช้เวรกรรม ต้องเปิดใช้ด้วยนะไม่เปิดใช้มัน ไม่นี่นะปึ๊บนะอันนี้มันจะเห็นหลอด mana ตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับว่ามันลดลงไปนะเห็นไหมทีนี้นะครับหลอด mana เราก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้จริงๆเขาบอกตรงตัว skill แล้วนั่นแหละนะครับว่า หลอด mana เรามาเหลือเท่าไหร่นะครับเนี่ยเหลืออยู่242นะครับประมาณนั้นนะครับซึ่งการเปิดใช้ buff รัวๆเนี่ยนะครับไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเสียทีเดียวนะครับถ้า mana ไม่พอใช้แล้วก็ใช้ skill ต่อไปไม่ได้นะครับผมประมาณนี้ในส่วนของ skill นะครับก็สามารถมาอัพนะครับต่างๆเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวละครเราได้นะปุ้มปุ้มฮะวงค่อนข้างใหญ่นะครับผมและนอกจากการอัพ skill นะครับเราจะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นได้ยังไงใช่ไหมนะก็จะมี พรสวรรค์นั่นเองนะครับผมแต้มพรสวรรค์ต่างๆเนี่ยเราสามารถอัพได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกได้ด้วยนะครับเวลาที่ เรา เขาเรียกว่าอะไรนะเลเวลนะครับต่างๆเนี่ยเริ่มมาเขาจะมีให้เลือกนะครับว่าเราจะเลือกอะไรนะเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่นะขุนศึกหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็สามารถเนี่ยมันสามารถรีได้นะจนกว่าจะเลเวล80นะมันจะไม่เสีย จุดรีนะครับนะไม่ใช่จุดลืมในการรีนะครับก็สามารถมาลองเลือกกันได้อ่ะกดให้ดูเลยแล้วกันอัพใหม่ก็ได้นะ เห็นปะนะครับพอเราอัพตรงนี้เต็มแล้วใช่ไหมตรงนี้เนี่ยมันจะเปิดประมาณเลเวล อันนี้จำไม่ค่อยได้นะประมาณเลเวล20หรือเปล่านะแล้วก็มาเลือกเอานะว่าเราจะเลือกอะไรนะก็มีอาวุธ2มือนะครับมีอาวุธมือเดียวเราก็เลือกเอาที่มาตรงกับสายเรานะผมแล้วก็กดปื๊บเข้าไปนะอย่างพี่เนี่ยเล่นไฟแจ็คอยู่ตอนนี้ใช่ไหมนะครับเหมือน meteor ประมาณนั้นเหมือนระเบิดภูเขาไฟร้อนแรงนะแล้วก็เน้นเป็นในส่วนของ ขอบเขต skill นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไฟไงไฟประมาณนั้นนะครับนี่เป็น ไฟ damage นะครับนี่อันนี้เขาก็จะมีโอกาสจุดไฟนะ 10% โอกาส damage จุดไฟอะไรเงี้ยเวลาที่เราใช้ skill มันก็จะระเบิด เพลิงขึ้นมานะเพิ่มเวทเข้าไปฮะนะครับเราเล่นสายเวทคงไม่อัพสายกายภาพแน่นอนนะผมเวทสูงสุดนะผมลงเข้าไป เราสามารถเน้นพวก burn ได้นะผมถ้าเพื่อนๆเล่นกันนะผมแต่อันนี้จะเน้น damage เป็นเปลวไฟ pure ๆเลยนะผมป๊าบป๊าบเข้าไปนะ แล้วก็เลขข้างบนเนี่ยคืออะไรใช่ไหมเลข0เลข3เลข6เลข9เลข12นะก็จะคือการใช้แต้มพรสวรรค์ต่างๆนะให้มันถึงนะครับอย่างเราต้องใช้เนี่ย3แต้มนะครับพรสวรรค์นะครับเพื่อที่จะเปิดแถวต่อไปเนี่ยแล้วแถวต่อมาอีกก็ต้องใช้อีก3แต้มให้เป็น6นะถึงจะเปิดต่อมาประมาณนั้นนะครับในส่วนของแต้มพรสวรรค์นะครับ อันนี้มีเจาะเกาะเพลิงนะครับแล้วก็อัพไปนี่ เลือกได้นะว่าจะให้มันมี regen เลือดถึงขึ้นไหมนะครับหรือจะเน้นการฟื้นฟูเลือดหรือว่าค่าโล่อะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ มาเลือกได้นะครับผมอันนี้มีต้านทานธาตุนะครับต้านทานธาตุเนี่ยจริงๆสำคัญอยู่นะครับถ้าเรามองกันดีๆเพราะว่า มันจะเขาเรียกว่าอะไรนะ อัพก่อน ปึ๊บนะครับแล้ว ก็นะครับพอที่เราอัพครบใช่ไหม อัพครบ point ที่เขาบอกเนี่ย18 point นะเราก็สามารถมาเลือก skill ได้นะครับผมก็มี skill ต่างๆนะให้เราเลือกแล้วก็พยายามเลือกนะครับให้มันตรงกับของเรานะ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าศัตรูนะที่มีปริมาณเลือดต่ำเนี่ยนะจะทำให้เกิดนะจะทำให้เพิ่ม damage เปลวเพลิงอีก 100% นะครับ ทำให้ศัตรูที่ โดน damage เปลวเพลิงเนี่ยนะครับโดนอีก 100% ประมาณนั้นนะครับ skill โดยรอบบวก15โอกาสเกิด damage 2เท่าอะไรก็ว่าไปนะครับผมก็คือมีโอกาสเกิด damage อีกชั้นหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะก็เลือกเป็นไฟป่านะครับง่ายๆเลยนะครับต้านทานธาตุเนี่ยนะครับเวลาที่เราเข้าไปด่านต่างๆเนี่ยนะมันก็จะโดนนะครับ damage จากไฟเผาบ้างนะครับอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับฉะนั้นการมีต้านทานธาตุที่เยอะก็จะทำให้ตัวละครเราผ่านด่านนั้นๆได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างพี่เนี่ยมีต้านทานค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ พี่ไม่รู้นะว่าต้านทานเกมนี้เนี่ยต้อง fix ขั้นต่ำคือที่เท่าไหร่นะแต่ส่วนตัวเนี่ย เท่าที่เคยเล่นมาก็คือจะ fix ไว้ประมาณ 75 นะครับส่วน damage กัดกร่อนเนี่ยหรือว่าต้านทานพิษเนี่ยหาไม่ค่อยได้นะครับผมแต่ก็พยายามหามาใส่นะก็จะเห็นว่าของพี่เนี่ย75 75 77นะครับก็คือแบบไปลุยด่านไหนๆเนี่ยส่วนมากก็ไม่ค่อยเจ็บตัวนะผ่านได้ค่อนข้างสบายนะไม่ใช่ว่าเน้นแต่ damage นะครับในส่วนเกมTorchlight นะครับหรือว่าเกม Path of Exile แล้วก็ อีกเกมนึงอ่ะจำชื่อไม่ได้นะครับผมไม่ใช่ว่าจะไม่พูดนะแต่จำชื่อไม่ได้จริงเดี๋ยวคิดออกนะครับเดี๋ยวก็ทำเกมนู้นด้วยนะครับ แล้วก็นะครับอีกหนึ่งวิธีนะครับก็คือ เขามันมีอะไรนะของสัตว์เลี้ยงอ่ะนะครับ พรสวรรค์ skill แฟชั่น อันนี้เป็นพวกกาชงกาชาไปแล้วนะครับ โอ้ฝนตกแรงด้วยนะทุกคน ไม่รู้ว่าได้ยินกันไหมนะ
My will to fight.
อันนี้คุณสมบัตินะครับ อีกอันนึงอ่ะมันเป็นการอัพ skill ของสัตว์เลี้ยงนะครับเราสามารถไปอัพได้นะ เขาก็มีบอกด้วยนะครับอันนี้หาไม่เจอไม่รู้อยู่ตรงไหน ยังกดเข้ามาดูแวบๆ อันนี้เวลาที่เราทำเป็นเส้นทางเติบโต management นะครับ เป็น skill พรสวรรค์แพ็คฮีโร่ rank ฮีโร่ มาเจอแล้วนะครับเจอแล้วนะต่อไปเป็นการไอ้นี่นะครับเขาเรียกว่าอัปเกรด skill สัตว์เลี้ยงนะครับ skill สัตว์เลี้ยงเนี่ยนะเขาเรียกว่าสัญญานั่นเองนะหาอยู่โคตรนานเลยแม่ง มองแบบมองผ่านไปเลยอะไรเงี้ยนะครับจริงๆสำคัญนะ การอัพนะครับพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้ตัวละครเราแข็งแกร่งขึ้นเหมือนกันนะผมก็จะเป็น เราสามารถดูได้นะว่ามันมีอะไรนะครับผม อันนี้เนี่ยจะเป็น skill สัตว์เลี้ยงนะครับที่ได้มานะครับผม นี่เห็นไหมก็จะมีแบบปกติเนี่ยก็จะได้ต้านทานธาตุแต่อีกปกติเนี่ยก็จะได้แบบค่าประสบการณ์นะก็อยู่ที่เรานะว่าเราจะเลือกเอาอะไรไปก่อนนะครับผมประมาณนั้นนะครับสามารถสลับได้ตามไอ้นี่แหละตาม เขาเรียกว่าอะไรนะตามสัตว์เลี้ยงที่เราใส่นะส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับนะได้จากการสุ่มกาชานะครับแล้วก็สามารถอัพได้นะครับผมสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวเนี่ยนะก็จะมีนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ มีสถานะ status ไม่เหมือนกันนะใครมีสัตว์เลี้ยงแบบไหนนะก็ลองใช้ดูแล้วกันนะผมเอาให้ตรงกับสายตัวเองนะ นี่ฮะประมาณนี้อะไรก็ว่าไป นะครับผมพวกนี้เนี่ยก็ทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะครับ ก็น่าจะคร่าวๆประมาณนี้นะครับกับ Torchlight นะก็ประมาณนี้นะครับผมนี่เป็นเกมออนไลน์มาเห็นคนเดินดอกแดกดอกแดกดอกแดกนะครับส่วนวิธีการเล่นกับเพื่อนเนี่ยนะครับหาไม่เจอนะไม่รู้ว่าเล่นยังไงเหมือนกันนะครับถึงจะเพิ่มเพื่อนไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่สามารถทำอะไรกับรายชื่อเพื่อนได้ไม่สามารถเชิญเข้าปาร์ตี้ได้อะไรเงี้ยนะครับน่าจะเน้นการเล่นคนเดียวไปก่อนแล้วอาจจะมีแบบดัน co-op หรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยทำให้เล่นด้วยกันได้ในอนาคตประมาณนั้นนะครับกับ Torchlight Infinite นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลานะครับจบกันแต่เพียงเท่านี้นะกับการรีวิวคร่าวๆนะครับตัวเกมนะครับผมสำหรับ ไอเทมอะไรนะครับหายังไงหรือว่าดียังไงอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราค่อยทำเป็น EP แยกต่อไปนะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะยาวนานมากแล้วนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม